สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ นี่ครับ ลงมาถอนกล้าเนาะ โอ้ แดดก็ร้อน นี่ครับ ถอนกล้ายายกับช่างพงเนาะ ถอนกล้าอยู่ ตะกี้ผมได้ห้ามัด ผมก็ขึ้นมานั่งพักนะครับ FC ถอนกล้ายากกว่าดำนะครับ อ๋อ นาก็ดำยังไม่เสร็จนะครับ FC มาถอนกล้าก่อน วันพรุ่งนี้ค่อยดำ กล้าที่ถอนเสร็จ เริ่มเหี่ยวแล้ว น้ำก็ร้อน ครับ มาดูยายถอนกล้ากันเนาะ ถอนยังไง เริ่มเจ็บมือแล้วครับ FC ยายถอนกล้านะครับ
ถอนกล้าหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันหัวมันถอน
ตั้งแต่วันพุธ
วันศุกร์
วันพุธ พฤหัสไม่ได้ดำ
วันพฤหัส วันพฤหัสน่ะดำแล้ว
ยัง ยายว่าไม่ให้ดำวันพฤหัส เดี๋ยวมันจม
เออ
มันพุธ
กะดำได้หนองน้อยอันนี้เนาะ
เดี๋ยวมันฟู
โอ้ กันว่าดำนาวันพฤหัสหื้นบุญแล้วนี่
นี่ครับ นี่มันกี่วันแล้วครับ FC วันนี้
วันจันทร์
วันนี้ก็วันจันทร์ โอ้ 4-5 วันแล้วครับ
ตั้งแต่วันศุกร์สิ
ตั้งแต่วันศุกร์
พุธ
ตั้งแต่วันพุธ
นั่น โอ้ แม่มาต่อยแม่นจริงๆ เนาะ
อู้
โอ้ย มันกระเดาที่นี่แหละ
พระอินทร์ไปปลุกยังวะ
พระอินทร์ขึ้นไปปลุกแม่มาต่อยนะครับ นอน ลงมาปลุกเนาะ ไม่ใช่ขึ้น ลงมาปลุก
นางเอ้ย นางเอ้ย ตื่นเด้อ บ่ายนี้ค่ำๆ มีฝนตกได้
เห็นไหม FC แดดเนี่ย ก็เตะก้อนดินเนาะ เจ็บ กำลังเจ็บครับ FC ดินที่แข็ง ไม่ใส่รองเท้าไม่ได้นะครับ เวลาเดิน ช่วงฤดูแล้งเนาะ ถ้าฤดูฝนนี่ เป็นตม เป็นโคลน
เยอะแยะ
ช่างพงก็ไปแล้วครับ ไปนั่งพักอีกแล้ว
มาตอก
เอาตอก โอ้ ตาทำอะไร ยายก็ถอนอยู่ ไม่รู้บ่ายเท่าไหร่แล้วนะครับ FC บ่าย 2 หรือบ่าย 3 เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ FC บ่าย 3 เหนื่อยแล้วก็ขึ้นไปพัก
บ่าย 3 แล้ว
บ่าย 3 โอ้ บ่าย 3 เร็วเนาะ ช่างพงก็จะถอนอีกนะครับ ช่างพงถอนกล้าเร็วมากนะครับ FC
ถอนกล้าเร็วมากบ่
เร็ว
เร็วบ่ นึกว่าถอนกล้าเร็วมาก
ไม่รู้มันจะได้หาบหรือไม่ได้ทีนี้
เผื่อผมนี่ถอนเผื่อจะได้ห้ามัดนี่ครับ FC 1 ชั่วโมง
เออ ตกมาทางนั้นน่ะได้อยู่
เทวดาร้องแล้วครับ FC
มาทางห้วยตะหมองนี่ค่อยจะได้
เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแรงมากนะครับ ทั้งลมทั้งฝน
มาทางห้วยบุญได้
ถ้าฝนตกมาด้านภูหลวงนะครับ FC ทางโน้น จะได้ฝน ถ้าตกด้านภูตะมองเนี่ย ฝั่งทางนี้เนี่ยไม่ได้ฝนนะครับ เพราะว่าน้ำภูตะมองมันอึด เทวดาจะไปตักเอาที่แม่น้ำโขงเนาะ
ข้ามภูตะมองไม่ได้บ่
มันข้ามภูตะมองไม่ได้ น้ำจากถังเทวดาหมดก่อนนะครับ FC มันข้ามมาไม่ได้ ฝั่งภูตะมอง เจ้าคือเอา ทำไมปิ่งน้ำเข้ามาเยอะๆ ตะกร้า
<laughs>
เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวช่วง 4 โมง 5 โมงนี้มันก็จะตกใหม่แล้วฝนนะครับ ส่วนนู่นแม่มาต่อยก็นั่งร่มอยู่นะครับ แดดร้อน
ฮ้อนมาเฮ้ย นั่งอยู่ฮ่มเลย แต่นี่คือเย็นแท้
นี่นาที่ดำเมื่อวานนะครับ ไม่เสร็จเนาะ ลงไปตรงเมื่อวานนี้รถติดหล่มเนาะ ครึ่งกลางขา ผมเดินถอยเลยครับ FC
ฝนตกมาก็คือตกนอนนิ่งเลยนะ
ก็นะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ